สวัสดีครับถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขออนุญาต รีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้า พร้าบ้องนะครับ ใช้ไปลุยไปไร่ไปสวน ไปไร่ไปสวนไปไร่ไปนานะครับ เจอฟืนตัดฟืนเจอไม้ตัดไม้นะครับ ใช้ลุยได้เลยนะครับ คมจะยาว สิบสอง นิ้วนะครับคมครับ สิบสอง นิ้วพอดี ความกว้างตรงปลายนี่จะ สาม นิ้วพอดีนะครับ ตรงกลางจะ สอง นิ้วครึ่งครับ เราจะตอกลาย ตรงขอบให้นะครับตรงสันให้นะครับ ด้ามจะเป็นด้ามบ้งอย่างนี้นะครับ ครับ ด้ามบ้ง ยาวหกนิ้วครึ่งครับ ครับจับนะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ หกนิ้วครึ่ง ครับ สันจะหนาหกมิลครับเล่มที่หนึ่งนะครับ เรามาดูคมกันนะครับ ครับคมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเราจะรีวิวฟันตอไม้ไผ่เลยครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ครับขาดครับ ไม้ไผ่ต่อไม้ไผ่ครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับพร้อมส่งครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แล้วครับมาดูคมครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แล้วครับ กว้างสามนิ้วนะครับ ตรงปลายนะครับ ตรงกลางจะสองนิ้วครึ่งนะครับ สันหนาหกมิล กว้างสองนิ้วครึ่งนะครับ ตรงกลางครับ ด้ามบ้องแบบนี้นะครับ ครับ ฟันได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวหักครับ ไอโต้บ้องนะครับ เล่มที่หนึ่งผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามา รีวิวเล่มที่สองนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะครับ เราทำวันต่อวันนะครับ มาดูเล่มที่สองนะครับ ประมาณนี้นะครับ คมยาวสิบสองนิ้วเท่ากันนะครับ ครับสิบสองนิ้ว ความกว้างจะไม่เท่านะครับ ความกว้างนะครับ ตรงนี้สองนิ้วเจ็ดหุ่นนะครับ ขาดหุ่นหนึ่งก็สามนิ้วนะครับ ตรงกลางก็สองนิ้วครึ่งเท่ากันครับ สันจะหนาหกมิลเท่ากันนะครับ ด้ามหกนิ้วครึ่ง ด้ามบอง ยาวหกนิ้วครึ่งเท่ากันครับ ใช้ ตอกลายให้ ตรงสันเช่นกันครับ ใช้มือใช้ฟันได้เลยครับ ดูคมก่อนฟันไม้นะครับ ครับก่อนรีวิว จะรีวิวฟัน ตอไม้ไผ่เลยครับ ครับ ขาดครับตอไม้ไผ่ครับ ครับไปแล้ว หลังจากฟันตอไม้ไผ่ขาดแล้วมาดูคมนะครับ ครับคมยังเหมือนเดิมครับ ครับเหมือนเดิมครับ สองเล่มครับ เล่มละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อม รวมส่งครับ ท่านเอาสองเล่มก็โทรมาสอบถามได้ครับเรื่องราคาครับผม เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ครับผม สองเล่มนะครับ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดครับขอบคุณครับ